ขนาดเศรษฐกิจของเวียดนามตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับในอาเซียนแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณอันดับที่หกนะคะของในประเทศอาเซียนอยู่ที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยมี จี ดี พี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีอัตราการขยายตัวอยู่ที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ขนาดประชากรเองเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยก็มีขนาดจำนวนประชากรมาก ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสามในอาเซียนรองก็แค่อินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ตรงนี้เองเนี่ยก็มองว่าเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะแล้วก็รายได้ต่อหัวนะคะถึงแม้ว่าจะไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับคนในอาเซียนด้วยกันก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี แต่ว่าถ้าเทียบกับในกลุ่มของ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยก็ถือว่าอยู่อันดับหนึ่ง ซี แอล เอ็ม วี ในที่นี้เนี่ยก็เป็นกัมพูชาลาวพม่านะคะแต่ว่าถ้าเทียบทั้งสิบประเทศในอาเซียนแล้วเนี่ยเวียดนามเนี่ยก็อยู่ใน อันดับประมาณที่เจ็ด ก็คือรายได้ต่อหัวยังไม่เยอะมากแล้วก็ถ้าในส่วนของจำนวนประชากรนะคะถามว่ากำลังซื้อที่มีขนาดใหญ่ตรงนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่อยู่กลุ่มในวัยแรงงานเนี่ยประมาณหกสิบสองล้านคนซึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีตลาดขนาดใหญ่อย่างที่บอกขนาดเดียวกันเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของ supply side ด้วยเพราะว่าก็จะเป็นกลุ่มประเทศที่เป็นประเทศนะคะที่มีแรงงาน ที่จะเข้ามาในภาคการผลิตเอ่ยภาค บริการต่างๆตรงนี้เยอะซึ่งตามโครงสร้างเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าภาคอุตสาหกรรมที่เป็นตัวไอ้ภาคเศรษฐกิจกิจการเศรษฐกิจเนี่ยที่เป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยจะเป็นภาคอุตสาหกรรมนะคะจากถ้าเทียบจากสิบปีก่อนเนี่ยภาคเกษตรเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะพอมาในปีประมาณในปัจจุบันเนี่ยก็เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเทียบเป็นภาคอุตสาหกรรมจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะของ จี ดี พี ในปีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันเนี่ยก็ขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เออก็จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยก็เริ่มจะพึ่งพาทางด้านภาคอุตสาหกรรมมากขึ้น ส่วนภาคบริการเนี่ยอาจจะมีสัดส่วนที่ไม่แตกต่างกันมากนักในช่วงสิบปีที่ผ่านมา แต่มีความเป็นไปได้ถ้าว่าประเทศมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีตรงนี้เพิ่มมากขึ้น แล้วถ้าจะอยู่ในดูในส่วนของนโยบายส่งเสริมการลงทุนเองเนี่ยเวียดทางภาครัฐของเวียดนามเนี่ยก็ให้การส่งเสริมกิจกรรมเอ่อหลายๆกิจกรรมด้วยกัน โดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะคะ สาธารณูปโภคต่างๆ แล้วก็พวก สาสาธารณสุข ภาคบริการ การศึกษาอะไรอย่างนี้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาคนขึ้น แล้วก็อุตสาหกรรมที่เน้นเนี่ยก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่เน้นที่มีเทคโนโลยีที่พัฒนาระดับขั้นสูงเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมพลังงาน ซึ่งขณะนี้เองเนี่ยเวียดนามอ่ะต้องเป็นผู้ส่งออกน้ำมันดิบ แล้วก็นำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปซึ่งตรงนั้นเองเขาก็ไม่อยากจะพึ่งพาตรงนั้นเขามาก เพราะว่ามันต้องนำเข้ามา แล้วประเทศเวียดนามเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบปัญหาการขาดดุลเรื้อรัง ตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นแล้วก็เป็นความท้าทายของภาครัฐที่จะต้องเร่งดำเนินการ เพราะว่าการขาดดุลเรื้อรังเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของค่าเงินดอง ซึ่งก็จะอ่อนค่าลง พอค่าเงินดองอ่อนค่าลงก็จะไปพบไปกระทบกับภาวะเงินเฟ้อของประเทศเขา เพราะว่าการอ่อนค่าของเงินดองเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนในการนำเข้าสินค้าเนี่ย มีราคาที่แพงขึ้นโดยเปรียบเทียบนะคะ ตรงนั้นเองเนี่ยเพราะตรงนั้นเนี่ยก็จะปัญหาก็จะวนอยู่ ซึ่งก็ความท้าทายในการแก้ปัญหาของภาครัฐของเวียดนามเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของเงินเฟ้อค่าเงินดอง ถ้าตรงนี้มีเสถียรภาพได้นะคะ ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จูงใจนักลงทุนชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุน แล้วก็ถ้าถามว่า ในเวียดนามเนี่ย น่าลงทุนสำหรับนักลงทุนไทยเนี่ยในอุตสาหกรรมใดบ้าง ก็อาจจะต้องดูเป็นภาคภาคไป เพราะแต่ละภาคก็จะมี ความแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน อย่างปัจจุบันนี้นะคะ ในส่วนของเวียดนามใต้เนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมของอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เอยอาหารสัตว์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นทางด้านเวียดนามเหนือเนี่ยเขาก็จะเป็นทางอุตสาหกรรมหนัก อย่างเช่นพวก โรงถลุงเหล็กนะคะ แล้วก็เหมืองแร่ถ่านหินทั้งหลายเหล่านี้ แต่ว่าภาคกลางเนี่ยด้วยความที่ว่าสภาพอากาศสภาพแวดล้อมทั้งหลายเนี่ยอาจจะไม่เอื้ออำนวยมากนัก เพราะอาจจะมีพายุอะไรเข้าอยู่ตลอดเวลา รัฐบาลในส่วนของท้องถิ่นในในภาคกลางตรงนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะ ให้นโยบายที่จะส่งเสริมนักลงทุนเนี่ยให้เข้ามาลงทุนในภาคกลางมากขึ้น แต่ด้วยความที่วัตถุดิบเอ่ยอะไรเอ่ยอาจจะยังไม่พร้อมมากนัก ส่วนใหญ่เนี่ยคนภาคกลางเนี่ยก็จะกระจายไปเป็นแรงงานของแต่ละภาคมากกว่า ทางการเวียดนามเนี่ยเขาก็สนับสนุนการลงทุนจากนักลงทุนชาวต่างชาติพอสมควรหลังจากที่เขาเข้ากับเข้า ดับเบิลยู ที โอ ยิ่งมีเป้าหมายว่าจะร่วมกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงนี้เนี่ยกฎระเบียบต่างๆเนี่ยก็น่าจะมีการผ่อนคลายลงค่ะ